สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ออนร้อยV1นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้จะทำขึ้นไม่ได้นำสินค้า ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยง ใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆครับ อันนี้เราก็อยู่กับ Line Voom นะก็เป็น EP ที่ 3 หาเงินง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนหาเงินผ่านอินเทอร์เน็ตนะ Line Voom นะ หลัง ลงวิดีโอ 1 วันผลเป็นยังไงมาดูกันนะ ก็อันนี้ก็ประมาณ 1 วันเศษๆนะ ก็หลังจากที่ลงวิดีโอไปวิดีโอแรกนะ บน Line Voom นะ ก็ตื่นเต้นนะ อันนี้ก็ช่องผมนะ อันนี้ก็ช่องงานออนไลน์ออนไลน์เหมือนกันนะ บน Line Voom เดี๋ยวเราจะวางลิงก์ Line Voom ไว้แล้วกันนะ <laughs> ใครสนใจนะเผื่อช่องบินนะ ลิงก์ Line Voom วิดีโอแรกก็เป็นวิดีโอวิ่งแกะนะ ว่าเกม วิ่งแกะค่าย Bitkub เล่นเกมได้เงินจริงสายฟรีผมก็สายฟรีอันนี้ผมก็ทำถ่ายวิดีโอง่ายๆ จริงๆ ผมจะทำแบบ หลายๆนาทีแต่ว่าเขามันกำหนดไม่เกิน 1 นาทีนะ แต่อีกอันนึงเป็นการโพสต์ แต่ว่าผมเลือกวิดีโอที่ไม่เกิน 1 นาที ผมก็ลงไปปุ๊บนะครับ จริงๆมันได้ตั้งแต่ 10 วินะ 10 วิโฆษณาก็จะวิ่งแล้วนะ แต่ว่าเราลงประมาณ 1 นาทีนะ อันนี้ก็ Line Voom นะ ก็ มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาคนหนึ่งนะ และนี้ก็ จำนวน impression แปลว่าอะไรไม่รู้นะ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปแปลมาเนาะ impression นี่ไม่รู้ว่าแปลว่า impression 6 คลิก 6 นะ อันนี้คือยูความรู้สึก0นะ ก็คือผลตอบรับกลับมาก็ ถือว่าดีนะ เป็นวิดีโอแรกนะ วิดีโอ YouTube วิดีโอแรกก็นิ่งเหมือนกันนะ อันนี้ก็เพิ่งผ่านมา 1 วัน ก็อาจจะต้องมีหลายๆวิดีโอเป็นเรื่องราวนะ เพราะว่าอย่าง Line Voom เนี่ยคนเข้าไปดูเหมือน TikTok เหมือนอะไรเหมือนYouTube Short เนี่ย คนส่วนใหญ่ก็ไปดูแบบ ไปดูคลิปตลก คลิปหมา คลิปแมว คลิปสาวๆนะคลิปเกมก็ไม่ค่อยมีนะ ลองดูนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขายของกันสักเล็กน้อยใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลก Binance สมัครเพียง1นาทีความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูงนะ ก็มีความเสี่ยงนี่เปิดมา 5 ปีนะ สมัครใช้อีเมลในการสมัครยืนยันตัวตนได้บัตรประชาชน 30 นาทีใครยังไม่สมัครสมัครได้เลยนะครับ Exchange อันดับหนึ่งโลกนะเทรดคริปโต OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับ 3 ของโลกรับผลตอบแทน 1-440% จากการอื่นรับรายได้รายชั่วโมงเปิดมา 8 ปีนะ OKX มีระบบเทรด margin ดีสุดในโลกดีกับ Binance ดียังไงก็ลองสมัครและเทรดดู KuCoin ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บต้นน้ำนะ มีหลากหลายผลิตภัณฑ์และสกุลเงินเปิดมา 4 ปี แต่ผมใช้ในเรื่องการเทรด margin เช่น Binance ปล่อยกู้ 3 เท่าเหรียญ WAT นะ KuCoin ปล่อย 10 เท่าเหรียญ WAT ตัวอื่นก็ปล่อย 10 เท่าหลายตัว Gate.io ก็จะเป็นอีกหนึ่งเว็บต้นน้ำนะที่มี pool ฟาร์มเงินมากที่สุดในโลกนะ มีหลากหลายสกุลเงินนะ เปิดมาเกือบ 10 ปี KUB Coin ก็ฟาร์มได้สมัครใช้อีเมลในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนเงินได้นะ LBank ก็จะเป็นหนึ่งเว็บต้นน้ำถ้าโชคดีก็มีโอกาสสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับ สายเกมก็ Roblox ก็ติด1ใน 10 เกมสร้างรายได้นะ ราคาสูงสุด 16 US ดอลลาร์ ตอนนี้เหลือ 0.32 ดอลลาร์นะ สายฟรีเกมโรลคอยเล่นเกมได้เงินจริงสายฟรีนะ ขุดบิตคอยขุดอีเทเรียมด็อกคอยเหรียญอื่นๆเล่นเกมได้เงินจริงสายฟรีห้ามพลาดหรือจะซื้อเครื่องขุดก็ได้ ผมก็ประกอบเครื่องขุดแล้วนะเมื่อคืนนะ ใครสนใจสมัครได้คลิปนี้ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย